ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เรา เอาเครื่องตัดหญ้ามาเติมน้ำมันครับบัตรทดสอบว่า จอดประมาณ สองสาม เดือนนะผมว่ามันจะติดหรือเปล่าครับก็เบนซินเก้าสิบห้าครับท่านผู้ชมไป เดี๋ยวผมก็ทำการเติมน้ำมันก่อน เพื่อในการทำสตาร์ทครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่าจอดมาตั้ง สองสาม เดือนนะครับ อ๋อผมเติมนิดเดียวก่อน ลองดูครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า ผมจะแยกก่อนครับแยกน้ำมันก่อน แยกให้สายมันเต็มครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมก็ปิดโช้คก่อน ลง ว่าจะติดหรือเปล่าครับ จอดมาตั้งหลายเดือนนะครับผม เดี๋ยวผมไล่น้ำมันก่อน สาม อ่ะ แยกไหม หืม
นานแบบไว้นานเกิน
นานเดี๋ยวจอดไว้นาน เกือบละ เกือบครับเกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวติดแล้วครับผม จอดมาประมาณ สองสาม เดือนครับ เดี๋ยวผมต้องรันเครื่องก่อนครับ ดู เช็คมันเครื่องก่อน มันเหลือเปล่านะ มีอยู่ครับ ทีเดียว โอเคครับผมนะนะ คุณปรากฏว่าก็ติดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะใช่ไหมครับผมวันนี้ก็ มีอะไรมาครับก็เอาเครื่องตัดตัดหญ้าครับ เอาเครื่องตัดตัดหญ้ามา เทสดูครับว่ามันติดหรือเปล่าครับหลังจอดมาตั้งหลายเดือนครับผมไป คลิปหน้าก็สวัสดีครับบ๊ายบาย